ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเฉลยนะครับไบงาน DLTV นะครับแบบฝึกหัด 1.6 นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อนะครับคือเรื่องของการลบเศษส่วน ข้อที่1นะครับเศษ15ส่วน30ลบเศษ7ส่วน20นะครับวิธีทำนะครับเศษ15ส่วน30ลบเศษ7ส่วน20นะครับเนื่องจากว่าตัวส่วน ไม่เท่ากันนะครับต้องหาตัวมาคูณเพื่อทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะครับซึ่ง เราพบว่านะครับมีตัวร่วมก็คือ60ซึ่งเกิดจากการนำ2มาคูณ30และนำ3มาคูณ20นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่านำ2มาคูณ30เพื่อให้เป็น60นะครับ2คูณ30ข้างล่าง2ก็คูณ15ข้างบนด้วยนะครับนำ3มาคูณ20เพื่อให้เป็น60 3คูณ20ข้างล่าง3ก็ต้องคูณ7ข้างบนด้วยนะครับ15 2เป็น30 32ก็เป็น60นะครับลบด้วย7 3 21 23ก็เป็น60ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็นำตัวเศษมาลบกัน30ลบ21นะครับก็จะเหลือ9ส่วน60นะครับซึ่ง สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับลงมาได้โดยที่ตัวที่สามารถหารทั้งเศษและส่วนได้ก็คือ3นะครับ3 3เป็น9นะครับ3 20เป็น60นะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็จะได้ เป็น3ส่วน20นะครับข้อ1ตอบ3ส่วน20ข้อที่2นะครับเศษ7ส่วน10ลบเศษ5ส่วน9นะครับวิธีทำเศษ7ส่วน10ลบเศษ5ส่วน9นะครับหาตัว มาคูณเพื่อทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับซึ่งวิธีการง่ายๆนะครับก็คือเอาตัวส่วน ของอีกจำนวนหนึ่งนะครับมาคูณ นะครับ10ก็เอา9มาคูณ9ก็เอา10มาคูณนะครับ9มาคูณ10ข้างล่าง9ก็คูณ7ข้างบนด้วย10มาคูณ9ข้างล่าง10ก็คูณ5ข้างบนด้วยนะครับ7 9 3 7 9 63นะครับ19เป็น90ลบด้วย50 5คูณ10ได้50 9คูณ10ก็เป็น90นะครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็นำตัวเศษมาลบกัน63ลบ10ลบ50นะครับก็จะเหลือ13ส่วน90นะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบ13ส่วน90ข้อที่3เศษ8ส่วน9ลบเศษ2ส่วน15นะครับวิธีทำนะครับก็เช่นเดียวกับข้อที่ผ่านมาก็คือทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับซึ่งเราพบว่านะครับสามารถหาตัวมาคูณแล้วทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็คือทำให้เป็น45นะครับโดยเอา5มาคูณ9ได้45เอา3มาคูณ15ก็เป็น 45 นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า5มาคูณ9นะครับ5ก็ไปคูณ8ข้างบนด้วยนะครับ3คูณ15 3ก็คูณ2ข้างบนด้วยนะครับ8 5 49 5 45ลบด้วย2 3เป็น65 3 45นะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วก็นำเศษมาลบนะครับ40ลบ6ก็เหลือ34ส่วน45เพราะฉะนั้นตอบ34ส่วน45ข้อ4นะครับเศษ10ส่วน12ลบเศษ9ส่วน21นะครับเศษ10ส่วน12ลบเศษ9ส่วน21ก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับโดยหาตัวมาคูณซึ่งตัวส่วนที่ทำให้เท่ากันนั่นคือทำให้เท่ากับ84นะครับโดยนำ7มาคูณ12จะได้84นำ4มาคูณ21จะได้84เพราะฉะนั้นจะได้ว่า7มาคูณ12ข้างล่าง7ก็คูณ10ข้างบนด้วยนะครับจาก9ส่วน21นำ4มาคูณ21ข้างล่าง4ก็คูณ9ข้างบนด้วยนะครับ17ได้70 12 7เป็น84ลบด้วย9 4 36 21 4เป็น84ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็นำตัวเศษมาลบกัน70ลบ36ก็เหลือ34ส่วน84นะครับ ซึ่งสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับได้17ส่วน42ก็คือนำ2มาหารนะครับ2 17เป็น34นะครับ2 42นะครับเป็น84นะครับ2 74 2 1เป็น2กับตัวทด1ก็เป็น34 2 4 2 2เป็น4 2 4เป็น8นะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบ เศษ17ส่วน42นะครับก็ จบนะครับแบบฝึกหัดนะครับใบงาน DLTV แบบฝึกหัดที่ 1.6 เพียงเท่านี้นะครับฝากกด ไลค์นะครับหรือคอมเมนต์เอาไว้แล้วก็กดติดตามเพื่อ ไม่พลาดนะครับคลิปเฉลยใบงานต่อไป